สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพลังงานของคนทั้งคู่ กำลัง แบกรับกับ ภาระหน้าที่บางอย่างที่จำเป็นต้องทำ นะคะ มีความรับผิดชอบบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ทำให้ตอนนี้ พลังงานของคนทั้งคู่ดูจะโฟกัสกับเรื่อง การเขาเรียกอะไรก้าวผ่านอุปสรรคหรือว่าการเนี่ย รับผิดชอบทำให้ภาระมันหมดไปเร็วๆอะค่ะ ตั้งหน้าตั้งตา รับผิดชอบต่อสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวมาดูพลังงานทางฝั่งคุณกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่8เหรียญเนี่ยบางคนตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงิน บางคนมีภาระหนี้สินหรือว่า ต้องรับผิดชอบครอบครัว พี่น้องหรืออะไรแบบเนี้ย ทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปโฟกัสกับ ความสุขในที่จะได้รับมาในด้านความรักความสัมพันธ์มากนักนะคะในตอนนี้ บางคน มีลูกต้องให้ดูแลหรือว่าอาจจะเป็น พี่น้องน้องๆหรืออะไรแบบนี้ นะคะแต่สิ่งที่คุณทำอยู่ไม่รู้สึกว่าจะเป็น เหมือน ผลดีอะค่ะกรรมดีที่จะได้รับมาในอนาคตเนาะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่9ไม้นะคะ มีพลังงานที่เนี่ย พลังงานไพ่ในตำแหน่งอดีตนะคะได้ราชาถือไม้คือพลังงานของคนทั้งคู่ตอนนี้อยู่ในโหมด masculine นะคะ โหมดของ เหมือนเป็น leadership อะค่ะมีพลังงานของ leadership นะคะเหมือน ต้องเป็นผู้นำ ต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ประคับประคองสถานการณ์ในชีวิตไปให้ได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วจะได้เจอกัน ไพ่สรุปไพ่สองถ้วยขึ้นมา เป็นคนใหม่ๆนะคะ จะมีสถานการณ์บางอย่างให้ได้มาเจอกันอาจจะระหว่างนี้แหละระหว่างที่กำลังเผชิญหน้ากับ อุปสรรคปัญหาภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ นะคะ ให้ความคาดหวังบางคนมีความรู้สึกว่า ในเมื่อตอนนี้ภาระก็ล้นมือขนาดนี้ก็เลยเหมือนมีพลังงานที่อาจจะไม่อยากดึงใครเข้ามาในชีวิตในตอนนี้เนาะอยากที่จะรับผิดชอบ เรื่องราวของตัวเองให้ เหมือนให้ตัวเองได้หลุดพ้นได้เป็นอิสระก่อนนะคะ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ เนี่ยมีพลังงานของความเป็นแม่ของคนที่ take action บางคนอาจจะเป็น พลังงานของคนที่ดูแลด้วยใจ ดูแลคนรอบตัวด้วยใจนะคะ บางคนอาจจะมีพลังงานของเหมือน คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว นะคะ แต่ว่ามีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า พอได้มาเจอกันนะคะ จะเป็นพลังงานที่จะประคับประคอง มันจะมีพลังงานที่เหมือนกัน และทำให้เกิดความเข้าใจสถานการณ์ของกันและกันนะคะ เนี่ยจะช่วยกันประคับประคองนะคะ นี่อย่างที่แม่บอกไม่รู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณทำด้วยใจ คุณทำเพราะคุณ อยากเห็นคนรอบตัว คุณมีความสุขนะคะ ทำด้วยความรับผิดชอบ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ในอนาคตอันใกล้ ได้ไพ่3เหรียญ เนี่ยบางคนมีสถานการณ์ที่อาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ แต่เหมือน ปิดหูปิดตานะคะ เพราะว่าโฟกัสกับเรื่องราวของตัวเองมากๆ ไม่ได้ไปโฟกัสว่าใครจะเข้ามาในตอนนี้นะคะ เห็นไหมคนคนนี้ก็ยืนหันหลัง ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะ มีสถานการณ์บางอย่างที่ไม่รู้สึกว่า ทำให้อาจจะให้ได้แวบๆได้เห็นหน้าได้เจอกัน ได้ทำความรู้จักกันเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าไม่ได้เอามาใส่ใจ ไม่ได้เก็บมาใส่ใจว่า คนคนนี้เหรอเป็นเนื้อคู่ ไม่มีพลังงานแบบนั้นนะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่ตอนนี้กำลังโฟกัสกับเรื่องอื่นซะมากกว่า นะคะ เห็นไหมกำลังฝ่าฟันอุปสรรค เรื่องราวของตัวเอง เนี่ยคนนี้ โฟกัสกับเรื่องการ ต่อสู้กัน เรียกว่าอะไรทำสงครามนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรค เอาชนะกับสถานการณ์ตรงหน้าให้ได้ก่อนนะคะ ไม่อยากปวดหัว กับเรื่องอื่นๆ หรือว่าไม่อยากดึงใครเข้ามาแล้ว ทำให้เขามา ลำบาก กับสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ ดูเป็นพลังงานของคนที่ไม่รีบร้อนกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่6ดาบเนี่ย แต่ว่าจะมีพลังงานที่จะ มาเจอกันในสถานการณ์นี้แหละยังอยู่ในสถานการณ์นี้แหละ แต่ว่าจะมีการ ให้ความช่วยเหลือกัน อาจจะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหมือน support กันนะคะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ มามอบพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน เพื่อที่จะให้ฝ่าฟันกับอุปสรรคตรงหน้านี้ไปได้นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่สองถ้วยเห็นไหม ได้มาเจอหน้ากัน แต่ยังไม่หยิบยื่นความรู้สึกให้แก่กันนะคะ ยังไม่ได้ยื่นถ้วยให้แก่กันและกัน ไพ่สองถ้วยใบนี้ ได้มาเจอกันนะคะ มีโอกาสได้เจอกันในเร็วๆนี้ แต่ว่านี่แหละความสัมพันธ์พอเจอกันแล้วค่ะ สถานการณ์ต่างๆ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ให้ได้ ก้าวต่อไปข้างหน้า แล้วจะค่อยๆสร้างเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ มันคงเห็นไหมมีการหยิบยื่นยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ แล้วเป็นความช่วยเหลือที่ เหมือน support กันและกันนะคะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง นะคะ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน เนี่ย ฝั่งเขาก็วุ่นวายอยู่กับ อุปสรรคปัญหาของตัวเองเหมือนกัน ฝั่งเขาก็ดูติดขัดกับเรื่องบางเรื่องเหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือ mental health ของเขา อาจจะมีอุปสรรคปัญหาในด้านจิตใจของเขานะคะ ขาดกำลังใจที่จะไปต่อหรืออะไรประมาณนี้ จะต้องดีลกับตัวเอง The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่สภาพแวดล้อมเป็นไพ่ The Hanged Man แต่ว่าเนี่ยมันมีพลังงานบางอย่างที่เกิดความเข้าอกเข้าใจอย่างเท่าเทียมอะค่ะ เหมือนคุณก็เข้าอกเข้าใจเขา เขาก็เข้าอกเข้าใจคุณ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ความคาดหวังของเขา เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ บางคนอาจจะมี พลังงานที่ เขาเรียกว่าอะไรมา เหมือน Yin-Yang อะค่ะ คนหนึ่งมีสิ่งหนึ่ง คนหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่ง พอได้มาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นอะไรที่ลงตัว คนหนึ่งมีความมั่นคง ด้านหนึ่ง แต่ขาดอีกด้านหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็มีความมั่นคงทางด้านหนึ่ง แต่ขาดอีกด้านหนึ่ง แล้วพอมาอยู่ด้วยกันนะคะ จะสามารถ มอบสิ่งที่ขาดหายไป เติมกันให้เต็มอะค่ะ ได้ เนี่ยเขาจะได้เหมือนเขาจะมี ทั้งเขาและคุณเลยจะมีพลังงานที่ จะเอาสิ่งที่มีอยู่ ที่ตัวเขามีอยู่อะค่ะ ไปใช้ประโยชน์ ความรู้ความสามารถที่เขามีสิ่งที่เขารู้ จะสามารถเอามา support กันและกันได้อะค่ะ นำพากันไปสู่จุดที่ดีได้นะคะ ไพ่พื้นฐานดวงเป็นไพ่ The Fool ไพ่ The Lovers มีโอกาสที่จะได้เจอกันแล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันต่อนะคะ เนี่ยเหมือนเขามีอะไรแล้วเขาก็หยิบยื่นให้กับคุณ นะคะ คุณมีอะไรคุณก็ยื่นให้เขา มีพลังงานที่แชร์บางสิ่งบางอย่างร่วมกันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทั้งเนี่ยอย่างที่แม่บอกไม่รู้สึกว่าทั้งคู่มีอุปสรรคบางอย่างอยู่ในชีวิตแต่ว่าอาจจะเป็นคนละเรื่องกันแต่ว่า มันสามารถเหมือนเกิดความเข้าใจกันและกันได้ว่าอ๋อเนี่ยอีกฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องนี้นะ ตัวเขามีอันนี้นะเขาสามารถ support คุณได้กับสิ่งนี้ตัวคุณก็มองเห็น ภาพลักษณะเดียวกันใน จากทางฝั่งเขาอะค่ะ บางคนในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ สองดาบนะคะบางคนมีพลังงานที่เขาอาจจะรับรู้ว่าคุณเหมือนไม่พร้อม ที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าดูเป็นพลังงานฝั่งเขาที่ เหมือนจะพยายามให้คุณเปิดใจ นะคะ ว่า เหมือนเรามีบางสิ่งบางอย่างที่มาแชร์กันได้นะอะไรแบบเนี้ย ทำให้เกิดความสมดุลขึ้นมาได้นะอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนพยายามทำให้คุณเห็นสิ่งนั้น The Star เป็นไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ เนี่ยไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่เก้าดาบนะคะ เป็นไพ่ของคนที่เหมือนนอนไม่หลับตอนกลางคืนหรือเป็นพลังงานของคนที่ดีลกับ depression โรคเครียดเป็นโรควิตกกังวลโรคซึมเศร้า นะคะ บางคนเขาอาจจะต้องการ support ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจากคุณนะคะอยากได้กำลังใจในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้า บางคนเหมือนบางคนมีพลังงานของคนที่เหมือนเพิ่งสูญเสีย คนสำคัญในชีวิตไป อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นพลังงานของ คุณแม่ คุณย่า คุณยายนะคะ The Empress คนในครอบครัว คนสำคัญของเขา แล้วทำให้เขารู้สึกเหมือนขาดกำลังใจอะค่ะ ตอนเนี้ย ขาดเป้าหมายชีวิตบางคนแต่ก่อนอาจจะมีเป้าหมายเป็นคุณเนี่ย คนในครอบครัวของเขา ใครสักคนที่เขาอยากที่จะทำสิ่งดีๆให้ มอบสิ่งดีๆให้นะคะ อยากเห็นความสุขของคนคนนั้น แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้ว คนคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ข้างๆเขา แล้วทำให้เขาเคว้งอะค่ะ ไม่รู้ว่าชีวิตเขาจะไปต่อไปข้างหน้ายังไง เขากำลังเผชิญหน้ากับอุปสรรคบางอย่างในชีวิตของเขาเหมือนกัน นะคะ บางคนมีหน้าที่การงานดีๆให้ทำ มีเขาเรียกว่าอะไรอะ หนทางในการหาเงิน สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แต่ว่าไม่มีกำลังใจนะคะ หมดกำลังใจจะทำ ต้องการใครสักคนให้มาเป็นเป้าหมายในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง บางคนทางฝั่งคุณอาจจะเกิดอุปสรรคปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร ทางปัจจัยในการใช้ชีวิต การเงินหรืออะไรแบบเนี้ย คนคนนี้อาจจะเข้ามา support คุณด้านนั้น คุณอาจจะเข้าไป support เขาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เนี่ยไพ่สรุปเป็นไพ่ The Sun การได้เจอกันนะคะ จะเป็นพลังงานที่ มีแต่จะมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้น สิ่งดีๆ สถานการณ์ดีๆจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันเนาะ จะทำให้จิตใจของคนทั้งคู่อยู่ในจุดที่นิ่งนะคะ ต่อไปมาดูไพ่คิวปิดกัน ไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Cupid shares news เห็นไหม มีการแชร์บางสิ่งบางอย่างให้แก่กันและกัน บอกถึงเรื่องฉัน บอกถึงเรื่องเธอ มีความเข้าใจกันและกันนะคะ Cupid says sorry นะคะ ไม่น่าจะใช่ไพ่ใบนี้ Cupid brings gifts มีการ ให้มอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะคะ อ้าว Cupid asks for forgiveness ใครเนี่ย มีพลังงานของคนเก่าๆเหรอ ไพ่ทาโร่ของคุณไม่ได้ขึ้นมานะคะ ว่าเป็นพลังงานของคนเก่าๆ มาดูสิ อ๋อบางคนมีพลังงานของคนที่เหมือน อยากทำให้ปล่อยวางอะค่ะกับสถานการณ์ ที่เข้ามาให้มองว่าเป็นเหมือนวิบากกรรมที่เข้ามาในชีวิตไม่อยากให้เป็นทุกข์ เป็นเครียดเป็นโกรธเป็นแค้นหรืออะไรแบบเนี้ยให้คิดซะว่าสิ่งที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจของตัวเองอะค่ะให้ต่างฝ่ายต่างให้อภัยตัวเองที่ทำให้สถานการณ์อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เกิดขึ้นมาค่ะ ทุกคนไม่อธิบายเข้าใจไหมคะ เหมือนเข้ามาแล้วจะทำให้ เข้าใจตัวเองมากขึ้นกับการตัดสินใจที่อาจจะก่อให้เกิดเนี่ยอุปสรรคปัญหาที่กำลังรับผิดชอบกันอยู่กำลังเผชิญกันอยู่ณตอนนี้นะคะ อยากที่จะพอมาเจอกันแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้น ให้อภัยตัวเองแล้วก้าวต่อไปข้างหน้าร่วมกัน นะคะ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม Temperance ไพ่ของชาวราศี ธนูนะคะThe Hanged Man ให้ได้มองเห็นนะคะ การเข้ามาของคนทั้งคู่เนี่ยได้มาเจอกันทำให้ได้มองเห็น บางสิ่งบางอย่างที่มีมุมมอง เหมือน มันสามารถมองในมุมนี้ได้นี่อะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะเจอกับ ความยากลำบากมาก่อนที่จะได้เจอกันความทุกข์ บางอย่าง ก่อนที่จะได้มาเจอกัน นะคะพอได้มาเจอกันแล้วทำให้เหมือน ปล่อยวางให้อภัยกับทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาได้แล้วเพราะว่าพอมาเจอกันแล้วเนี่ยเห็นสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ และจะสามารถโฟกัสกับ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าไปข้างหน้าได้ นะคะมองเห็นความหวังได้ The Star เนี่ย โอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเนื้อคู่ Soulmates ในวันนี้เนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย